สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.ก็เปิดอภิปรายแสดงความเห็นรวมทั้งข้อเสนอแนะต่อร่างรัฐธรรมนูญเบื้องต้นก่อนจะส่งให้ทางกรท.ค่ะขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกก็ขออย่าทำลายกำลังใจของนักศึกษาวิชาทหารที่จะร่วมรณรงค์และทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อให้ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะเป็นการชี้นำค่ะ หลังถูกนายจตุพรพรหมพันธ์และนายณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำนปช.ออกมาแสดงความเห็นกรณีการให้นักศึกษาวิชาทหารหรือว่านสท.หนึ่งแสนคนออกรณรงค์และทำความเข้าใจกับประชาชนในการไปใช้สิทธิ์ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญว่าเป็นการชี้นำพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกออกมายืนยันว่าการดำเนินการของกองทัพบกครั้งนี้ไม่ใช่การชี้นำพร้อมขออย่าแสดงความเห็นที่อาจจะทำให้นักศึกษากลุ่มนี้เสียกำลังใจเราทุกคนมีความตั้งใจและมีจิตอาสาจริงๆที่จะชี้แจงให้ประชาชนรับทราบ ว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการปราบปรามการทุจริตค่ะ ส่วนการประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.วันนี้ได้เปิดให้สมาชิกได้อภิปรายแสดงความเห็นและข้อเสนอแนะต่อร่างรัฐธรรมนูญโดยกรท.ได้ส่งนายเทียนชัย ณ นคร นางกิรณาสุมาวงศ์และนายอมรวานิชวิวัฒน์เข้าร่วมรับฟัง โดยการอภิปรายนอกจากสมาชิกสปท.เช่นนายเสรีสุวรรณภานนท์จะอภิปรายถึงจุดเด่นของร่างรัฐธรรมนูญเรื่องเสรีภาพที่บัญญัติกว้างขึ้นรวมถึงการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญและการเน้นให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงด้วยการกำหนดไม่ให้คนทุจริต เข้าสู่การเมือง และยังมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมจากสมาชิก หลายเรื่องด้วยกันเช่นการได้มาซึ่งสวที่ยุ่งยาก และไม่มีหลักประกันว่าจะไม่มีการบล็อกโหวตควรให้มีสสแบบแบ่งเขตเท่านั้นเพื่อป้องกันปัญหาธุรกิจการเมือง ควรกำหนดให้เขตเลือกตั้งเป็นเขตใหญ่ที่มีสสไม่เกินสามคนเพื่อสะท้อนถึงความต้องการของคนได้หลายกลุ่มและลดการซื้อเสียงและไม่เห็นด้วยกับการกาบัตรใบเดียว ส่วนระบบการเลือกตั้งนั้นควรจะเน้นทำให้การเมืองมีเสถียรภาพได้มาซึ่งนักการเมืองที่ดีแทนที่จะตั้งโจทย์ทำให้รัฐบาลอ่อนแอขณะที่การได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องให้มีการเสนอนายกรัฐมนตรีล่วงหน้า อีกทั้งการเปิดทางคนนอกก็ควรมีเฉพาะในสถานการณ์วิกฤตเท่านั้นค่ะ